Craft Cafe พัฒนานิคมนะครับ เป็นแบบว่าสไตล์แบบแคมป์ๆนะครับ เหมือนแบบบ้านน้อยในป่าใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน กินกาแฟกันสักแก้วหนึ่งไปครับ มีพนักงานต้อนรับด้วยนะครับ เป็นแมวสามสี โอ้ยโอ้ย น่ารักไหมทุกคน มาเล่นกับน้องด้วยนะ เป็น Dalgona Coffee นะครับ เป็นเขาเอากาแฟไปตีกับน้ำตาลให้ขึ้นเป็นฟอง นี่แล้วก็ top มาบนกาแฟนะครับแล้วเราต้องคนก่อน กินง่ายเลย มีความหวานๆด้วย เหมือนขนมดาโกน่า อร่อย ออกไปเล่นอูโน่กับเพื่อนดีกว่า ไปที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นเยอะจริงนะครับทุกคน มีการ์ดอูโน่ มี werewolf อะไรถ้ามากับเพื่อนๆเยอะๆนี่ตรงที่อยู่ตรงนี้เป็นเหมือนลานกิจกรรมนะครับ มีร้อยสร้อยลูกปัดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นระบายสีเนาะแต่ว่าต้องจ่ายเงินก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะเป็นลานนะครับ ใครจะมาก็มาได้นะครับ บอกพิกัดไม่ถูกอะ่ะ แต่ว่าพัฒนานิคมนะครับ search มาได้เลย CROFT แล้วก็คาเฟ่นะครับ เป็นชื่อว่า Craft Cafe and Craft นะครับ